อันนี้ละแจ๋วทำอะไรอ่ะ
แจ๋วกำลังทำขนมจีนจ้า
เออเออแจ๋วกำลังทำขนมจีน
แซ่บนะคุณนาย
เออสับดีๆ เฮ็ดเป็นตอนเป็นชิ้นงามๆ
เอาแบบนี้เลยนะ
ไปเฮ็ดไป เออนั่น
อย่าไปใกล้โทรศัพท์อย่าไปใกล้ไฟ
ไก่ไก่หนึ่งตัวแล้วก็
ไม่กิโลนึงก็คือน่องสะโพก
เออ แล้วก็มีตีนไก่นำแซ่บแล้วบัดนี้มีตีนไก่นำเด็ก
เลือดไก่อีกตีนไก่พอ
เออเออ เลียดไก่พร้อม เป็นไงเป็นตาแซ่บบ่บัดนี้เดือดบุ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 ดเลยแจ๋วทำได้ดีมากค่ะ เดี๋ยววันนี้มีทิปนะคะ มีทิปค่ะทิปไม่ใช่ถีบนะคะทิปเบิ่งหม้อข้าวปุ้นหม้อน้ำยาขนมจีนตีนไก่เบิ่งสีงามคักขนาดพี่น้องเอ้ยเอี้ยฉันเฮ็ดนี่เป็นตะกินบ่ค่ะเป็นตะกินบ่ใส่เลือดไก่น้ำเด้อค่ะเด้อป้าที่โทษพุ่นน่ะอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน อันนี้เป็นน้ำยากะทิได้จ้านี่ไว้เนี่ยข่าแบบเป็นทุบๆเอาแม่จ้ายำยำยำกินแล้วมันสิแซ่บมันก็สิฟินตัวมันเนี่ยเป็นตาแซ่บให้คักบ่คักบ่สีสันน่ากินมากนะคะน่ากินมากค่ะ ขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะคะตักข้าวต้นเลือดไก่ตีนไก่
อ๋อเบลออีกเบลอเออเออ
สวนอันนี้เลือดไก่น้ำ
เลือกเอาเลือกเอา
นี่ก็ตำบักหุ่งโอ้จานพักป่ะนี่สอนข้าวปุ้น
น้องมาหยิบตรงนี้ไปเลยของตัวเองแหละ
อะไร
นั่นแหละ
เส้นงามเส้นนุ่ม
มันเล็กไปเอาอีกเส้นสวย
นั่นแหละเอาพ่อบ่น้ำอีหลาแม่ใส่ให้ซ้ำนั่น
เอาน้อยๆก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเพิ่มได้
แซ่บตำหุ่งก็ได้ไปมาเด้อกินข้าวบาดนี้มีตักเอาปะ
เอากิน
บรรยากาศนั่งกินข้าวช่วงบ่ายๆบ่ายบ่ายใดละบุนี่ <laughs> ส่วนสิแล้วมันฮ้อนหลายบ่าย 3บ่าย 4บ่ปะตองน้ำหลายๆสีไปเพิ่มสีนะ
บอลนี่ไม่แดงดีปั๊บมื้ออื่นบายบายเด้อกลับมา
ฮะ
มื้ออื่นบายบายเด้อเนาะ
จ้าเครื่องออก5:20เราก็ต้องมีเวลาไปเช็คอินแต่อิหยังก่อนจักชั่วโมง2ชั่วโมง
ไม่ต้องออกจากนี้
บ่ต้องคำนวณเลย บ่ต้องขับรถนะ ขึ้นเครื่อง
คือเฮาขับรถประมาณชั่วโมงหนึ่ง
10 แต่เฮาก็เผื่อเวลา 5 โมงแลง 20 นาทีจ้า แต่เขา
5 โมงแลง เฮาไปบ่าย 3
เออ
บ่าย 3 เดินทางไปฮอดพุ้นก็สิบ่าย 4 แม่นบ่ล่ะ บ่าย 4 แล้วก็ไปเข้าไปเช็คอินเลย เช็คอินทางอันออนไลน์ได้แห่งเดียว
ได้ เช็คอินกับตู้บ่เป็นหยัง แต่ขอนแก่นนี่บ่ฮู้เด้ แต่ว่าจากสุวรรณภูมินี่มีตู้ สิมีพนักงานยืนซอยอยู่ แต่ว่าอันนี้อยู่ขอนแก่นบ่ฮู้สิเป็นจั่งใด ก็สงกรานต์คนอาจสิกลับมาบ้าน บ่ ขาไปกรุงเทพฯอาจสิบ่หลายคือแต่ขามาก็ได้ เพราะคนทยอยออกจากกรุงเทพฯนะ
ไปนี่เฮาก็ไปเช็คอินก็คือเขาตรวจกระเป๋าอยู่เคาน์เตอร์น่ะ ไปอะ เอากระเป๋าสั่ง ก็เอาบัตรแลกตั๋วเครื่องบิน ถ้าตั๋วเครื่องบินเฮาขากลับนี่ไป นี่แหละบ่
นี่แล้ว จ่ายทุกอย่างแล้ว
เฮาก็ซื้อเนี่ย
บ่ยากดอกเช็คอิน
ไม่ยาก
สามี บ่ เรามีตั๋วเครื่องบินแล้วขากลับ
ยา แต่เราต้องเช็คอินออนไลน์อีกด้วย มันเพิ่งทำได้
เช็คออนไลน์ก็ไวดี
ต้องรอถึง 5 uur เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้
มันไม่ถึงเวลาค่ะ